นี้จะน่าอยู่มากๆเลย ถ้าทุกคนได้รู้เรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by BUD นะคะ วันนี้ก็ในซีรีส์ของ TALK WITH BUD นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความดีค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นแบบทวีคูณเลยนะคะ แล้วซึ่งอันนี้นะก็เป็นสิ่งที่บุตรได้เรียนรู้มาเป็นเวลา 5 ปีละ แล้วก็ปฏิบัติมาตลอด แล้วก็มันทำให้บุตรแบบมีความสุขขึ้นในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือคนแล้วก็ได้สมหวังในสิ่งที่เราต้องการแทบทุกอย่างเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือชื่อว่า Karma of Love ใครที่มาฟังนะคะ ลองตอบคำถามนี้ก่อนค่ะ ก็คือเคยไหมไปทำบุญแล้วทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดีสักที หรือการไปทำบุญแต่ว่าไม่ได้ผลจากการทำบุญอ่ะใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างนะ จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะมันคือเรื่องของกรรมค่ะนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องของกรรมในที่นี้ค่ะ คือทุกอย่างที่เราได้รับทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือผลจากการกระทำของเราค่ะฉะนั้นหลักการของหนังสือเล่มนี้ในการที่ทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็ได้ประสบความสำเร็จได้ดังหวังเนี่ยเราก็ต้องสร้างกรรมดีค่ะ มันง่ายๆแค่นี้เลยค่ะหลักการนะคะ ล่าสุดค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือบุตรมีจัดเวิร์กช็อปนะคะ แล้วบุตรก็แบบเซตวันเรียบร้อยแล้วเป็นวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ แต่ว่าเฮ้ยเพื่อนบุตรนะคะซึ่งเป็นชาวอเมริกา แล้วเขาก็จะจัดเวิร์กช็อปวันเดียวกันคือวันที่ 16 เหมือนกันกับราเชลนะคะซึ่งเป็นเวิร์กช็อปแบบเคลียร์อารมณ์ grief โยคะของ Young Living อย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วบุตรก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆวันที่ 16 เราก็ยังไม่มีใครจองเนาะแล้วเราก็อยาก support เพื่อนด้วยอยากช่วยเพื่อนอยากช่วยเขาโปรโมทอ่ะเพราะเขาก็แบบนานๆมาไทยทีอยากให้มีคนร่วมของเขาเยอะๆด้วย intention ของบุตรแบบนี้นะคะ บุตรก็เลยเลื่อนวันค่ะ บุตรก็แบบเปลี่ยนวันเลย แล้วก็ลุยกับเขาช่วยเขาโปรโมทเต็มที่นะคะแล้วก็อยู่ๆพอบุตรตัดสินใจที่เปลี่ยนวันปุ๊บก็มีคนทักมาถามพอดีเลยค่ะว่าเฮ้ยเวิร์กช็อปเนี้ยมีอยู่ไหมแล้วมีวันอื่นไหมนะคะบุตรก็เลยถามเขาว่าถ้าเป็นวันที่ 24อ่ะเขามาได้หรือเปล่านะเขาก็บอกว่าได้บุตรก็เลยลงเป็นวันที่ 24 ธันวาคมค่ะแล้วก็สรุปเป็นวันนั้นไปเลยนะคะ บุตรก็ประกาศทั้ง2เวิร์กช็อปเลยนะคะว่าบุตรมีทั้งวันที่ 16 เป็น Grief Yoga นะคะกับ 19 และบุตรมี Cooking Workshop ในวันที่ 24 ธันวาคมจัดที่บ้านบุตร ปรากฏว่าคนลงสมัครทั้ง 2 วันค่ะ คือวันที่ 14 เนี่ยลงแบบเต็มมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 3 คนเท่านั้น คือแบบเฮ้ยเร็วมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์จริงๆที่แบบเกิดขึ้นกับบุตรนะคะ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมากๆใน 5 ปีนี้ และชีวิตบุตรก็มีความสุขขึ้นในทุกๆวันค่ะ หลักการง่ายมาก และบุตรอยากจะให้ทุกคนนำไปปฏิบัตินะคะ บุตรคิดว่าโลกนี้จะน่าอยู่มากๆเลย ถ้าทุกคนได้รู้เรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือให้ออกมาช่วยเหลือคนในสิ่งที่ เราต้องการค่ะ มีหลักการง่ายๆ 4 ข้อค่ะ ข้อ1นะคะก็คือให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไรค่ะนะคะนั่นก็คือเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะ ให้เรามีเป้าหมายให้ชัดค่ะ ข้อที่2ค่ะ ให้วางแผนค่ะ ว่าเราจะช่วยเหลือใคร 3 คือการลงมือทำค่ะ คือการช่วยเหลือคนค่ะ 4 คือสำคัญสุดเลยนะ แล้วคนส่วนมากจะลืมค่ะ ก็คือ coffee meditation ค่ะ ไม่ได้ให้มาดื่มกาแฟแล้วนำทำสมาธินะ แต่เขาเรียกว่า coffee meditation เพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ ก็คือก่อนนอนค่ะ ให้เรานึกถึงความดีที่เราได้ทำนะคะ แล้วก็มีความสุขกับความรู้สึกดีที่แบบเฮ้ยวันนี้ฉันได้ช่วยคน ฉันรู้สึกดีจังเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น 4 สเต็ปค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้สมดังหวังนะคะ แต่พูดง่ายๆ เอาย่อๆ เมื่อไหร่ที่มีโอกาสช่วยคนค่ะ ให้เราสำนึกรู้คุณ เหมือนกับว่าให้เรารู้สึกดีกับความดีที่เราได้ทำนะคะ และให้ถือโอกาสทุกโอกาสเลย เป็นการช่วยคนหมดเลย แม้กระทั่งเรื่องที่เราอาจจะรู้สึกไม่ดีค่ะ ให้พลิกเรื่องนั้นให้เป็นเรื่องดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนบุตรนะคะ มีวันนึงเพื่อนบุตรเนี่ยเขาจัดเวิร์กช็อปสอนทำเทมเป้ เขาก็สอนเวิร์กช็อปนี้แล้วปรากฏว่าคนที่มาเรียนกับเขาอะไปเปิดสอนเอง แล้วมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยฉันให้วิชาเธอแต่เธอกลับมาแข่งกับฉันกลับมาเป็นคู่แข่งฉันซะงั้นนะคะบุตรก็เลยคุยกับเพื่อนบุตรนะคะบุตรก็ลองมองอีกมุมนึงก็คือเพื่อนบุตรอยากทำธุรกิจประสบความสำเร็จถูกไหมคะอยากได้เงินอยากเข้าถึงผู้คนได้มากๆซึ่งคนเนี้ยที่เขาออกไปทำอ่ะเราได้ช่วยเหลือเขาที่เขามีความต้องการเดียวกันค่ะซึ่งเขาก็ได้ช่วยเหลือคนมากขึ้นมีคนมาร่วมเวิร์กช็อปแล้วเขาก็สร้างรายได้ให้กับเขานะคะทีนี้พอเราคิดอย่างนี้ค่ะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเขาเราได้ให้วิชากับเขาไปตัวเราเองเราก็รู้สึกดีถูกไหมคะเราก็รู้สึกดีแล้วก็แบบยินดีกับเขาด้วยที่เขาได้ทำสำเร็จแล้วเราก็ได้ช่วยเขานะคะทีนี้ coffee meditation เลยค่ะเราก็คิดถึงแล้วแบบเอ้ยมีความสุขจังเลยสรุปว่าผลบุญที่เราได้ทำเนาะทำให้เขาอะไปสร้างอาชีพได้ทำให้เขามีรายได้มากขึ้นแล้วทิปส์ของบุตรค่ะก่อนนอนนึกถึงภาพความฝันของเราค่ะก็คือเรามีความสุขเสร็จแล้วเราก็นึกถึงภาพความฝันว่าอ้ายดีจังเลยเดี๋ยวอีกหน่อยฉันก็ได้อย่างนี้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จมีคนมาร่วมเวิร์กช็อปเรามากมายนะคะอันนี้ก็คือเป็นทิปที่แบบบุตรประสบความสำเร็จมาแบบไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะคะแล้วก็ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกความสำคัญของเรื่องนี้นะคะก็คือจิตใจที่บริสุทธิ์ที่อยากจะออกมาช่วยคนนะคะแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมออย่ากดดันอย่าคาดหวังมันทำดีไปเรื่อยๆแล้วไม่ใช่ว่าได้แล้วจะเลิกทำนะให้ทำดีต่อไปค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมีความสุขในชีวิตแล้วก็สมหวังไม่รู้ว่าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงนะคะใคร ฟังแล้วคิดว่า get นะคะ พิมพ์ get มาให้บุตรหน่อยนะคะ แล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยได้ไหมคะว่าคุณรู้สึกยังไงหรือมีประสบการณ์ยังไงนะคะ และบุตรนะคะจริงๆมี 3 เครื่องมือค่ะ ที่บุตรใช้ในการช่วยเหลือคน และทำให้บุตรเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติบโตทางโซเชียลมีเดียนะคะ บุตรได้แต่งงานเนาะแล้วก็สวยขึ้นดูดีขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แล้วเวิร์กช็อปบุตรเนี่ยเต็มแทบทุกรอบนะคะบุตรมีเครื่องมือ 3 เครื่องมือนี้นะคะแล้วทุกคนไปทำตามได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปให้เครื่องมือบุตรอยากแน่ใจว่าทุกคน get หรือเปล่า แล้วอยากได้หรือเปล่านะคะใครอยากได้ 3 เครื่องมือนี้นะคะ คอมเมนต์ว่าอยากได้ค่ะ เดี๋ยวบุตรมาทำคลิปแชร์กับทุกคนค่ะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Healthy Living by บุตรนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย